มาครับ Toyota Revo นะครับคันนี้ก็พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับสี่ประตูยกสูงเลขไมล์เจ็ดหมื่นตัวหน้าหล่อนะครับย้ำอีกทีว่าเลขไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับคันนี้ สองจุดสี่ ตัว E เนาะนะครับที่ราคาดีด้วยนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับรถปี สองพันสิบเก้า กับป้ายทะเบียนเก้าหน้านะครับกขห้าแปดศูนย์แปดป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยคันนี้ก็พร้อมขายแล้วเรียบร้อยก่อนหน้านี้ผมถ่ายไปตอนรถเข้าใหม่เนาะแต่คันนี้บอกเลยว่าสวยกริบนะครับบันไดอยู่ในสภาพดีล้อแม็กที่สวยยาง Bridgestone นะยางยี่ห้อด้วยนะครับสติกเกอร์ Prerunner เนาะที่สำคัญในส่วนของด้านหลังครับกันชนมีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่งนะครับแล้วก็สติกเกอร์ Prerunner นี่ครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับบันไดอยู่ในสภาพดีด้านในกว้างขวางนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล นะครับเกียร์ออโต้เนาะสวยๆพี่ให้ดูก่อนนี่ครับ หน้าจอเดียวกับ Fortuner เนาะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าปัดสีสวยแดชบอร์ดสีสวยนะครับเบาะคู่หน้าไม่ขาดไม่ยุบตัวใครอยากได้ไว้ใช้งานนะครับสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับสุดท้ายนี้ครับนะ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีส่วนของ Toyota Revo เลขไมล์เจ็ดหมื่นเกียร์ออโต้นะครับตัวหน้าหล่อนะครับกับป้ายทะเบียนเก้าหน้านะครับโอ้โหนะแปด ห้าแปดศูนย์แปดนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับนะอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆเนาะคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับเป็น สองจุดสี่ ตัว E นะครับเป็น double cab Prerunner ยกสูงเนาะนี่ครับคันนี้ไม่มี Carryboy นะครับก็ใครที่ไม่ต้องการ Carryboy นะคันนี้ตอบโจทย์สุดครับเพราะว่าเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับ ไฟด้านหน้านะครับมีตัวในส่วนของไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวโคมไฟสีสวยสีใสรอยหินกระเด็นแทบไม่มีพี่ นี่ครับ ด้านในตรงนี้จะลงดำนะครับตรงนี้เป็นโครเมียมเขียนคำว่า Hilux นะครับตัวแก็บสีสวยเลย นะครับแก็บไม่มีอ้าตรงกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเป็น roll back พร้อมกับในส่วนของตัวกระจังที่เป็นโครเมียมเนาะตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาก็เรียกในส่วนของตัวหน้าหล่อ นะครับสวยทั้งสองฝั่งนะโคมไฟโอ้โหแม่งใสกิ๊กเลยพี่ ที่สำคัญในส่วนของตัวแก็บครับไม่มีอ้า ล้อแม็กสีสวย นะครับแม็กขอบสิบหกอ่ะขออภัยนะครับแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับก็เป็นแม็กอัลลอยนะครับของแท้จากทาง Toyota มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับอันนี้ก็เป็นยางปีผมดูปีให้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อยก็เอาไปใช้งานยาวๆนะพี่ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะหารถไปใช้งานกันเลยครับ นะครับด้านในตัวโช้คนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ เนาะบันไดไม่มีแตกหัก นะครับด้านข้างสีสวยสามเหลี่ยมผมขออนุญาตดึงออกให้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่เลย นะครับคันนี้ไม่มีในส่วนของกันสาดให้แต่ถ้าอยากได้นะครับ บอกมา เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับนะเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับกระจก เป็นกระจกตีตา toyota มาของแท้เรียบร้อยนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้าด้านหน้าก็เป็นกระจกของแท้นะครับตรงนี้ลงโครเมียมสีสวยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนเนาะและที่สำคัญในส่วนของสันเหลี่ยมด้านข้างนะครับก็ถือว่าสวย นี่ครับตัวคัสซีไม่มีการตัดต่อ นะครับนะคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอน นี่ครับถ้าพบว่ามีการตัดต่อผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญในส่วนของสติกเกอร์ Prerunner นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเคเนาะ แล้วก็ด้านหลังในส่วนของตัวกันชนนะครับ นี่ มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้สองตำแหน่งครับกันชนอยู่ในสภาพดี ด้านหลังสวยๆคันนี้ก็เขียนคำว่าตัว Hilux ตัว E นะครับ Hilux Revo ฝั่งนู้นก็เป็น Toyota นะครับก็มาจากตัว เคมอเตอร์เนาะคันนี้ นะครับขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของ liner ไม่มีช้ำนะครับก็เหมาะสมกับไมล์เจ็ดหมื่นนะครับตัวแบบแม่พิมพ์ นี่ครับ สีสวยนะพี่ ด้านข้างตัวล้างเชือกตัวอะไรครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย คันนี้ใครได้ไปคุ้มนะสะโพกซ้ายนะครับตัวพับเหล็กนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเนาะหัวน็อตนี่กิบๆนะครับคันนี้ถือว่าโอเคเลยพี่ นี่ครับสวยมากเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กระจกด้านหลังก็เป็นของแท้กระจกกระจกโดยรวมนะรอบคันนะครับกระจกของแท้แล้วก็ในส่วนของช่วงล่าง นะครับผมให้ดูก่อนนี่ครับล้ออะไหล่ ยังไม่เคยแตะถนนเลยนะพี่สีตัวล้ออะไหล่ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวเพลานะสติกเกอร์อยู่ครบครับช่วงล่างดีๆแบบนี้ นะครับสวยมาก นะกันชนก็สวย โอ้โหใสๆเลย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสันเหลี่ยมด้านข้างของฝั่งขวาผมให้ดูก่อน นี่ครับ สันเหลี่ยมด้านข้างของฝั่งขวานะครับถือว่าสวย ใสกิกเป็นสีพื้นฐานนะครับที่ดูแลรักษาง่ายและไม่เบื่อ นะครับคันนี้เลยนะสีบรอนซ์เงิน นะครับหรือบรอนซ์เมทัลลิกเนาะคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับ แล้วก็ด้านในครับกว้างขวาง ก็ Toyota ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งมันจะไม่ใช่เบาะเบาะแบบเบาะตรงๆนะครับเป็นเบาะเข้ารูปเลย นะครับเป็นเบาะเข้ารูปมีปีกรับข้างนะครับนั่งสบาย นะครับตรงนี้ก็มีส่วนของที่ว่าแขนให้นะครับ ตัวหัวนั่งของคนนั่งที่สามมีมาให้ นะครับด้านหลังก็นั่งเอาตามปกติตามกฎหมายนะครับก็นั่งได้สามคน นะครับแต่นั่งได้สี่ก็พอดี นั่งได้ห้าก็อึดอัดนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่อยากให้นั่งนั่งสามนั่งสี่หรอกครับนั่งสองก็พอดีเนาะตามกฎหมายนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวหลังคาด้านบนถือว่าสวยเลยพี่ นะครับกว้างขวางบานพับคัน B นะครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม นี่ครับสีสวยแบบนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของกระดูกงูผมขออนุญาตดึงก่อนนี่ครับ กระดูกงูครับโอเค นะครับ วิธีเช็คเม็ดอาร์คนะให้เช็คทั้งสองฝั่งนะครับเอามือเอามือเข้าไปด้านในด้วยมันมันเอาเข้าได้อ่าได้นะครับ นิ้วเนาะ สอดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จับ มันต้องมีทั้งหน้าและหลังเนาะ เพราะว่ามันต้องเป็นแผ่นเหล็กสองแผ่นแล้วก็เม็ดอาร์คอาร์คลงไป นะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ฝั่งเดียวนะ <laughs> โดนหลอกนะครับ ถ้ามีแค่ฝั่งเดียว แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็ถือว่าโอเคเลยสามเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าสวย ตัวยางครับไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยาง นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะแดชบอร์ดตรงประตูก็ถือว่าโอเคนะโอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ห้องผู้โดยสารฝั่งคนขับเนาะตัวเบาะก็เป็นเบาะเข้ารูปรับสรีระแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นเบาะผ้า เนาะข้อดีของเบาะผ้าคือทำความสะอาดง่าย นะครับ แล้วก็ ไม่เก็บความร้อนเวลารถจอดตากแดดอะไรนะ ประมาณนี้นะครับ ผมเห็นใน ในในในสื่อออนไลน์นะครับ เขาจะมีที่หุ้มจะเป็นหุ้มเป็นหนังมันตรงรุ่นด้วย นะครับ ที่เป็น ที่เป็นฝั่งคนขับอะนะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ สองพัน ดีๆหน่อยนะ สองพัน นะครับหุ้มก็เข้ารูปเลยตรงรุ่นด้วยตรงเบาะด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หัวน็อตในส่วนของคาน B พี่กิบเลย นะครับคันนี้กิบมาก แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ สวยสวยงาม นะครับ ฝั่งคนขับก็ ตรงแผงควบคุมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับเซ็นทรัลล็อกวิ่งมาให้ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง สี่ ประตูออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวผ้าเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัดมาก็ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้น นะครับ ขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันเนาะ มานะครับ อ่า โอเค นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้ในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ รถมายังไงเราจะขายไปอย่างนั้น นะครับนะรถมายังไงเราจะขายไปอย่างนั้นเนาะ คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่า นะครับ และที่สำคัญในส่วนของเครื่องเล่นก็สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธได้ นะครับ ตัวบลูทูธได้เนาะ เครื่องเสียงดี นะครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่า ผมขออนุญาตขยับรถนิดนึงนะครับ อ่า เนาะ ขยับรถนิดนึงนะ มา นะครับ คันนี้ก็ถือว่าสวยเลย นะครับ ถือว่าสวยเลย มีในส่วนของตัว กล้องบันทึกด้านหน้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้าก็ถือว่าโอเค นะครับนะ ก็ถือว่าโอเค นี่ครับที่พักแขนมีให้เกียร์ออโต้สวยๆ โหมด eco มีมาให้ แอร์เปิดมาเย็นเจี๊ยบ นะครับ นะสภาพหลังคาด้านบนก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่อะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ถอยกลับคืนก่อน เมื่อกี้มีคนจะเอารถออกจากซอง นะครับ ตัวนี้นะผมบอกก่อนว่าผมที่ผมลองขับนะครับ ที่ผมลองขับนะ คือ เวลาเข้าเกียร์ D นะ ปล่อยเบรกคือพุ่งเลยนะ ปล่อยเบรกคือพุ่งเลยครับ ตัวเกียร์ดีมากนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที เนาะที่มีในส่วนของตัว ที่มีระบบ manual ในตัว นะครับ เราจะเห็นเป็นตัว M นะ แต่ตัวกระบะมันจะเป็นตัว S นะครับ เป็นในหมวดสปอร์ต เนาะเพราะว่าหมวด Eco ทั้งหมดเขามีแล้วนะครับ ก็มันใช้งานเหมือนเกียร์ manual เลยนะ แต่แค่ไม่มีคลัตช์แค่นั้นนะครับ ตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาลงมาก็เอาลงนะครับ อ่า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เหยียบเหยียบคันเร่งใส่เกียร์ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ระบบก็ถือว่าโอเคทำมาดีแล้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อ่า ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ตอนมันทำใหม่ๆตอนช่วงประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ระบบบอกเลยว่าระบบเกียร์ออโต้ ตัวเฟืองตัวอะไรนะครับ เหมือนกับในส่วนของที่เป็นเกียร์ manual ทั้งหมดนะครับ ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมในการเปลี่ยน เกียร์ นะครับ ก็ดีหมดนะ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ มาครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่เนาะจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ก็สี่สูบ สิบหก วาล์วเนาะแถวเรียงนะครับ ก็ถือว่าโอเคทำมาดี นะครับ ก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ standard เนาะนี่ครับรอยน้ำมันเยิ้มรอยอะไรไม่มีเลยนะ นะครับ เดิมรอบคันหัวน็อตยังเดิมเลยพี่ ไม่เคยโดนแงะโดนแกะนะครับ ฝากระโปรงร่องการใช้งานมีนะครับติดตา toyota มานะครับและที่สำคัญในส่วนของด้านข้างก็ถือว่าสวย นะครับ คือรถที่เพชรยนต์นะครับ ผมขออธิบายนิดนึง เพชรยนต์ไม่มีอู่ ไม่มีอู่ในตัวนะครับ ไม่ได้ซื้อมาซ่อม ไม่ได้ซื้อมาทำสีนะ คือรถต้องคุณภาพ เป๊ะๆเท่านั้นนะครับ แพงแค่ไหนเพชรยนต์ก็ซื้อมา นี่คือข้อดีนะ นี่คือข้อดีนะ ถ้าเป็นในส่วนของเต็นท์อื่นที่ผมเคยอยู่มานะครับ อู่สี มีทั้งอู่สีในตัวนะครับ มีทั้ง โรงซ่อมในตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเอาเอาเกรดไหนมาขายนะครับ อาจจะเป็นเกรด F เกรดอะไรเลยนะ แล้วเอามาขายเป็นราคาตลาดนะครับเขาลดเขาลดให้ลูกค้าได้เป็นหมื่นเลยนะ นะครับลดลูกค้าขอต่อหมื่นสองหมื่นนี้เขาลดได้นะ อ่านะครับ แต่อยากให้ซื้อเต็นท์ที่มีคุณภาพนะครับ เหมือนกับเต็นท์ผมนะครับ บอกเลยว่าที่นี่เก่งเรื่องคัดคุณภาพอยู่แล้ว นะครับ โดยรวมนะคันนี้ก็ถือว่าโอเค แบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตสวยทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว นะครับ ตัว nameplate นะครับอยู่ครบเนาะ นี่ครับแยกโซล่า คาด้านหน้านะครับ หัวน็อตนี่สีสวยเลย ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับ แผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาด ผมขอย้ำรุ่นอีกทีนะครับ นี่คือ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E Double Cab Prerunner เนาะสี่ประตูยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน ครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่ได้ถือว่าแพงครับ กับรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อย คันนี้จำป้ายทะเบียนแล้วแคปส่งหาผมได้ทันทีนะครับ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ